จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน สละเวลาอุทิศตน ไม่หวังผล
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับกับผมร้อยเอกเฉลิมชัยฉ่ำชนะนะครับพิธีกรจิตอาสาจากกองพันทหารช่างที่ 401 กองพลพัฒนาที่ 4 นะครับสำหรับวันนี้นะครับกับผมได้รับมอบหมายจากพันโทสมชายราชมรงค์ผู้บังคับกองพันทหารช่างที่ 401 กองพลพัฒนาที่ 4 นะครับให้มาเป็นพิธีกรดำเนินการไว้ผ่านเพจ Facebook โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับโดยวันนี้นะครับหน่วยจิตอาสาของกองพันทหารช่างที่ 401 กองพลพัฒนา 4 จะนำเสนอตอนจิตอาสาพาเที่ยว นะครับ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านณภัสนันท์นะครับ ซึ่งก่อนที่จะพาท่านผู้ชมไปรับชมข้อมูลดีๆนะครับจาก สวนเกษตรนะครับณภัสนันท์ผมขออนุญาตแจ้งช่องทางขอความช่วยเหลือจากโรงเรียน จิตอาสาพระราชทานให้ท่านผู้ชมรับทราบกันก่อนนะครับ เชิญครับ
ในห้วงรับชมรายการท่านผู้ชมสามารถขอความช่วยเหลือกันมาได้ผ่านโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน ซึ่งได้เปิดศูนย์จิตอาสาช่วยเหลือประชาชน เพื่อรับแจ้งเหตุและความเดือดร้อนต่างๆ หากมีเหตุหรือต้องการความช่วยเหลือในพื้นที่ใด สามารถแจ้งมาได้ 5 ช่องทางนี้ตลอด 24 ชั่วโมงได้เลยนะครับ 1. คอมเมนต์แจ้งเหตุใต้โพสต์ 2. ส่งข้อความผ่านแชท Facebook Messenger 3. ขอความช่วยเหลือผ่านไลฟ์สด 4. สายด่วน 1510 5. สแกน QR Code แชทร้องทุกข์ตาม QR Code ที่แสดงอยู่ใต้จอภาพได้เลยนะครับ และขอเชิญชวนท่านผู้ชมกดแชร์กดไลค์ร่วมแสดงความคิดเห็นและกด Subscribe ผ่านเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน ซึ่งได้ดำเนินการไลฟ์สดดำเนินเสนอกิจกรรม จิตอาสาทั่วประเทศตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีเป็นประจำทุกวัน ร่วมกันรับชมและขอความช่วยเหลือกันได้ทุกช่องทางครับ
ครับปัจจุบันนะครับผมได้ รับเกียรติจากเจ้าของพื้นที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านสวนณภัสนันท์นะครับขออนุญาตให้พี่แนะนำตัวให้ท่านผู้ชมครับ
ครับสวัสดีครับ ผมอาทิคมขุนแก้วครับ เจ้าของสวนณภัสนันท์นะครับ เป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง นะครับที่นี่เราเปิดมาแล้ว 11 ปีครับ สอนฟรีกินฟรีอยู่ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ศูนย์เรียนรู้เราเนี่ยเดินตามรอยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เรื่องการทำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็จะทำเป็นนโยบายออกมานะครับ นโยบายตอนนี้ที่ได้รับ เป็นที่สนใจมากของหน่วยงานรัฐก็คือนโยบายหม้อแกง หลายคนถามผมว่านโยบายหม้อแกงคืออะไร
ครับ ครับ
ผมก็บอกว่าในหม้อแกงวันนี้มันมีอะไรบ้างครับ
ครับ
มีพริกมีมะนาวมะเขือตะไคร้
อืม
มีผักทุกชนิด
ครับ
แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเราจะ เป็นแกงเผ็ด
อืม
แกงจืดแกงเหลืองแกง อะไรก็แล้วแต่แต่ต้องมีอยู่ข้างบ้านหมด
ครับ อืมนั่น
ก็เลยออกมาเป็นนโยบายหม้อแกง
โอเคครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งตอนนี้มาทำโครงการหน้าบ้านหน้ามอง
ครับ
หน้าบ้านหน้ามองก็จะเป็นไปด้วยไม้ที่หนึ่งมีร่มเงา
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นกล้วยหอมทอง
ครับนี่ท่านที่ผู้ชมเห็นนะครับอืมครับ
นะครับ ร่มเงา
ครับ
สวยงาม
ครับ
สวยงามร่มเงาแล้วก็ได้เงินด้วย
ครับครับ
นะครับใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
อืม ครับในส่วนของที่พี่เกินจะพาเราไปดูต่อไปเนี่ยจะไปตรงไหนบ้างครับในสวน
เดี๋ยวก่อนจะเข้าแปลงด้านในนะครับ
ครับ
เรามารู้จักวิธีการค้ำกล้วยที่ถูกต้องก่อน
ได้ครับ ได้เลยครับดีครับ
ถ้าสังเกตครับต้นกล้วยผมจะมีตัวเลขอยู่หมดนะ
ครับดีครับดีครับ อา
ทำไมมันมีตัวเลข
ดีครับดีครับมีกำกับอยู่นะครับ
มันมีตัวเลข
ครับครับ
แล้วก็เป็นที่สังเกตว่าที่นี่เราจะใช้เหล็กในการค้ำกล้วยหมดเลย
ครับ อืมครับท่านผู้ชมดูตามไปนะครับ
ตัวเลขด้านบนก็จะบ่งบอกว่า มีสองลักษณะนะครับ
ครับ
ต้นกล้วยถ้าไม่มีปลีแล้วเนี่ย
ครับ
จะมีตัวเลขอยู่
อ๋อครับ
แต่ถ้าต้นที่ยังมีปลี ยังไม่ได้ตัดแสดงว่าเรายังไม่มีตัวเลข
ครับ อ๋อครับครับ
วิธีการนับก็คือว่า
เป็นที่สังเกต
ตัวเลขด้านบนนะครับ
ครับ
วันที่ 25ตัวนี้เป็นเลข25นะครับ
ครับ ครับวันที่25 ครับครับ
วันที่ 25อันนี้8ก็คือเดือน 8 แสดงว่าผมตัดปลีกล้วยเมื่อวันที่
ครับผมเดือน 25
25เดือน
สิงหาครับเดือน8 ครับ
8 นับไปอีก70วันครับ
อืม
เราถึงจะตัดเขือได้
โอ้ครับนี่คือหมายไว้เลยว่า
หมายมาเลย
ครับครับครับ
ต้องเป๊ะตามนี้
ตรงไปทางนี้ครับ
เป๊ะตามนี้นะครับเพราะนั้นทุกต้นผมก็จะมีตัวเลข
ครับครับ 29สังเกตนะครับนี่เป็น29เดือน 8นะครับตัดหลังมาอีก4วัน
29 ตัวนี้เป็น 25นี่ 25 นะครับ
วันเดียวกันวันเดียวกันนะครับใช่ครับ
ส่วนต้นที่ยังไม่
ไม่เขียนเลข
มีเลขก็คือต้นยังไม่ได้ตัดปลี
โอ้ครับครับ
นะครับ
โอเคครับแสดงว่าเราจะรู้เลยว่ากำหนดการที่จะตัด
กี่วันนับไปเลย
กี่วันนะครับโอ้อันนี้เป็นอะไรนะครับถ้าภาษานุเขาเรียกว่าเป็นทริคหรือเป็นกุศล
เป็นโค้ดของเราอยู่เป็นโค้ดนะครับ
เป็นโค้ดของเราเลยเป็นครับครับ
ทีนี้มาดูเทคนิคการค้ำกล้วยที่ถูกต้อง
อืม ได้ครับได้ครับ
การค้ำกล้วยที่ถูกต้อง
ครับ
โดยทั่วไป
ครับ
การค้ำกล้วยโดยทั่วไปเราจะใช้ไม้สองอัน
ครับ
แล้วก็ทำเป็นกากบาท
อ๋อครับ
อยู่ที่เครือกล้วยด้านบน
ครับ
ทีนี้พอเราจะทำงานจะตัดหญ้าจะใส่ปุ๋ยจะมาแต่งทาง
ครับ
มันจะเกะกะครับเพราะกล้วยหนึ่งต้นต้องใช้ไม้ถึงสองอัน
อืม อืมครับ
ทีนี้มันจะเกะกะในการทำงานและดูไม่สวย
ครับ
ทีนี้วิธีการค้ำกล้วยที่ถูกต้องก็คือเราใช้ไม้แค่อันเดียวเอง
อืมครับ
เราไม่เรียกว่าเป็นการค้ำเราเรียกว่าเป็นการคลอ
อืม
เพราะน้ำหนักกล้วยเนี่ย มันจะ มาอยู่ที่เครือหลังจากที่เขาออกเครือมาแล้ว
ครับกว่าน้ำหนักจะมาครับครับ
ต้นก็จะเอ็น พอต้นเอ็นเนี่ยตัวเครือเขาไม่ได้หักหรอกครับ
ครับ
ที่หักคือต้น
อืม
เพราะเราแค่มาคลอต้นไว้แค่นั้นเอง
มาคลอต้นว่าให้มันรับน้ำหนักทานได้นะครับ
ครับ ใช่
อืม
แล้วถ้าสังเกตกล้วยผมจะออกเครือมาฝั่งเดียวกันหมดเลย
อืม อืมอืมฝั่งซ้ายมือนะฮะ
สังเกตดูดีนะ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับใช่
มีเครือออกมาฝั่งเดียวกันหมดเลย
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ โอ้ครับเราสามารถที่เหมือนกับการบังคับเขาได้
ใช่
วิถีให้เขานะครับอืม
สาเหตุที่กล้วยออกเครือมาฝั่งเดียวกันหมด
ครับ
กล้วยถ้าต้นเอ็นมาฝั่งไหนเครือจะออกมาฝั่งนั้น
อืม
เพราะนั้นวิธีการที่จะบังคับให้เขาออกเครือมาฝั่งเดียวกันเราก็พยายามผลักต้นไปด้านใดด้านหนึ่งตอนที่กล้วยอายุประมาณ2
ครับครับ อืม
เดือน
อืม
ผลักเขาทุกวัน
นี่เป็นเทคนิคนะครับเป็นเทคนิคที่ไม่มีใครรู้เหมือนกันนะครับ
นะครับ เสร็จปั๊บพอกล้วยมันเริ่มตั้งตัวได้ว่ามันต้องไปฝั่งนี้แล้ว
ครับ
ต้นก็จะเริ่มเอ็น
อืม
ปลีก็จะออกมาฝั่งที่เอ็นหมดเลย
ครับครับอืม
พี่ลองสังเกตกล้วยต้นกล้วยกอไหนก็แล้วแต่มันจะไม่มีกล้วยที่แตกปลีลงมาในกอของมัน
อืมอืม อืมครับ
มันต้องแตกออกมาฝั่งที่ต้นมันเอ็นไปเท่านั้น
อืมครับครับ
สังเกตได้เลย
โอ้
ครับ
ครับครับ
ทีนี้มาดูวิธีการค้ำกล้วยนะครับ
อ่าครับนี่อย่างเช่นตรงนี้ยังไม่ค้ำ
การค้ำ
อ่าครับ
สังเกตอีกครั้งหนึ่ง เหล็กค้ำจะอยู่ด้านขวาของเครือหมดเลย
อืม
เหล็กค้ำหรือไม้ค้ำอยู่ด้านฝาของเครือหมดเลย
อ่าครับเดี๋ยวไป
ต้องล็อกอยู่ด้านฝา
ครับครับ
สังเกตไหมครับ
ครับครับใช่
มันจะ
ใช่ใช่ใช่
เป็นเทคนิค
อ่าครับ
อยู่ด้านขวาหมดเลยด้านฝาของเครือหมดเลย
อ่า ครับปัญหาของเกลือ
เครือจะอยู่ด้านซ้าย
ครับ
เครือจะอยู่ด้านซ้ายเหล็กค้ำอยู่ด้านฝา ครับผม
สังเกตดูก็จะมีท่อ PVC ใช่ครับอันนี้อืม
PVC ท่ อ PVC ตัวนี้
ครับ
เนื่องจากว่าเราค้ำกับเหล็ก ทำให้เหล็กแนวร้อนเหล็กร้อนพอไปสัมผัสที่คอกล้วยจะทำให้คอกล้วยเนี่ยเกิดบาดแผล
อืม อืมครับครับครับ
ทีนี้ PVC ก็จะเป็นช่วยลดความร้อนให้กับต้นกล้วย
อ๋อครับครับ
นะครับ
เป็นตัวยับยั้งความร้อนด้วยนะครับนี่เป็นปราชญ์ชาวบ้านเหมือนกันนะครับทำไปเล่นเออใช่ครับใช่ใช่
ใช่ ครับ ทีนี้การค้ำนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการค้ำ
อืมอืมอืม ได้ได้ครับได้
เราก็จะมีเหล็กแฉลง
ครับ
ขอบอกก่อนว่าพื้นตรงนี้เป็นลูกหินทั้งหมด
อืมก่อนที่
เป็นลูกหิน
จะมาทำนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็เราศึกษาว่า กล้วยเนี่ยเป็นพืชที่หากินแนวราบ ความลึกหน้าดินที่เขากินเนี่ยไม่เกิน30 เซน
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องขุดหลุมไม่ลึก
อืม
เราจำกัดให้เขากินอาหารในพื้นที่ที่เราทำไว้ให้
อืม
เราปลูกกล้วยไม่ขุดหลุม
อืมครับ
เอาหน่อมาวาง
ครับครับ
เพราะตรงนี้เป็นลูกหินขุดยังไงก็ขุดไม่ได้
ครับ <laughs> โอเคครับ
เราก็มาเติมอินทรีย์วัตถุให้เขานะครับ
โอ้ครับครับ อืม
ทีนี้พอกล้วยเริ่มออกปลีนะครับ
ครับ
ลองฟังเสียงดูว่าเป็นลูกหินหรือไม่นะ
อืมถูกต้องครับ
นี่คือลูกหินครับ
ครับลูกหินใช่ครับถูกต้อง อ่าเออ
มันไปไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่ครับอืม
ขออนุญาตหน่อยครับพี่
ได้เลยครับอืม นี่ก็คือ
การค้ำนะครับเหล็ก
วิธีการนะครับวิธีการค้ำครับ
หรือไม้ต้องอยู่ด้านขวาของเครือเครือจะอยู่ด้านซ้าย
ครับ อืม
อยู่ลักษณะนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ให้ ผูก เชือกเป็นเงื่อนกระตุกนะครับ
อืม
เงื่อนกระตุกเพื่อ เชือกนี้เราใช้ได้3 ครั้ง
อืม
เราไม่ต้องไปตัด
โอ้ครับนี่ก็คือครับ
การก็ ผลัก
ครับ
ต้นไป
ครับ
พอประมาณ
อืม ให้เขาช่วยพยุง
ครับ
นะครับ สังเกตนะครับจะเป็นตามที่พี่เกินบอกไว้เลยนะครับจะอยู่ทางด้านขวามือของเกลือนะครับ
ขวา
ครับแล้วก็ตัว PVC จะเป็นตัวที่ลดความร้อนนะครับเหล็กก็จะเป็นความแข็งแรง
เชือกให้เรามัด2 ครั้ง
อ๋อฮะ
ครั้งเดียวจะไม่อยู่เพราะว่า
ครับครับ
ฝั่งใต้เราลมแรง
ครับครับ
ลมมันแรงเพราะนั้นต้องมัด2 ครั้ง
นี่ก็ดูนะครับนวัตกรรมจากการที่ยกดินขึ้นมานะครับแล้วก็ปลูกหน่อกล้วยไปเลยนะฮะโดยที่ไม่ต้องขุดหลุมนะครับ เป็นความรู้อีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับเกษตรกรนะครับ
เสร็จแล้วครับ
นี่นะครับ ได้เลยครับนี่เป็น วิธีการแล้วก็ที่ไปเกินนะครับนำบอกชาวบ้านนะครับแล้วก็ผู้ที่ศึกษาทั่วไปนะครับจะได้ความรู้กันเอาละครับเดี๋ยวพี่เกินพาเราไปตรงไหนต่อครับในสวน
เดี๋ยวจะไปดูเทคนิคการตัดปลี
ได้ครับ
การตัดปลีการแต่งปลีนะ
ครับ ได้ครับ
ครับ
เราไปชมกันครับเชิญครับ ครับต่อไปพี่เกินจะสอนในเรื่องอะไรนะครับเชิญครับ
เราจะมาดูหลายคนถามผมว่ากล้วยเราดูยังไงว่ามันสุกและตัดได้
อืมครับ
ทีนี้จะบอกเทคนิควิธีการก็คือ ตัดปลี
ครับ
นับวันตัดเครือ
ตัดปีนวันตัดเครือครับ
ถ้าเราสังเกตตอนนี้กล้วย เริ่มบานหมดแล้วนะครับ
ครับ
หวีเล็กๆนี่เราเรียกว่าหวีตีนเต่า
มีตีนเต่าครับ
หวีตีนเต่าเราต้องเก็บทิ้งครับ
อ๋อไม่เราไม่ใช้ครับ
เราไม่เอา เพราะว่าผสมไม่ติดแล้ว
ครับครับ
พอได้แบบนี้เสร็จปั๊บเรานับมาประมาณ
ครับ
4 ถึง 5หวีตีนเต่า4 ถึง 5 ข้อ
ครับ
ก็คือข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3ข้อที่ 4ทำการตัดปลีเลยครับ
ครับ อืม
แป๊บนึงนะครับตัดปลี
ครับครับครับ ปึ๊บ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
วันนี้วันที่5ครับ
วันนี้วันที่5เดือน
เดือนกันยายนเดือน9ครับ
9 พี่มาดูครับว่า
ครับ อ่า
วันที่5นะ
ครับ5
ใช้ตะปูครับ
ครับ
ใช้ด้านหัวนะไม่ใช่ใช้ด้านนี้นะ
<laughs> ครับ
ใช้ด้านหัวนะครับ
นั่นไงก็จะเป็นตัวเลข5ครับ
วันที่ 5 เดือน9เนาะ
เดือน9ครับ เอาละ
แสดงว่าเราตัดปีวันที่5เดือน9 นับไปอีก70วัน
ครับ 70วันครับ
วันที่5เดือน9วันที่5เดือน 10วันที่5เดือน 11นั่น60วันแล้ว
อืม ครับ ครับ ครับ
จะ6 7 8 9 10 11 12 13 14 15วันที่15เดือน11ตัดเครือได้
เราจะตัดเครือได้แล้ว
ครับ
โดยที่เราไม่ต้องมาดูละเพราะ
ไม่ต้องมาดูว่าลบเหลี่ยมยัง
ครับครับ
สุกยังเหลืองยังไม่ต้อง
ครับครับครับเราสามารถเอาตามที่เราตัดดำเนินการได้เลย
วันตามนี้เลยครับ
ครับครับครับขอบคุณมากครับนี่เป็นความรู้ดีๆนะครับซึ่งเราไม่คาดคิดเลยนะครับว่าจะมีวิธีการของปราชญ์ชาวบ้านแบบนี้นะครับขอบคุณครับพี่เกินครับไปเดี๋ยวเราไปดูอะไรกันต่อครับเชิญครับ
ครับผม ครับครับ ครับครับครับ โอเคครับ
เชิญครับครับ
ตัดก่อนเลย
ท่านผู้ชมครับตอนนี้พี่เกินพามาชมสวนมะละกอนะครับที่ปลูกมะละกอนะครับเชิญครับพี่เกินครับ
ครับ ตรงนี้เป็นมะละกอที่ปลูกผมเรียกว่ากระถางธรรมชาติเนาะ
ครับ
ก็คือผมใช้กาบมะพร้าว
ครับ
ที่เหลือจาก เจ้าบ้านเกษตรกรก็ไม่เอาแล้วก็เอาแต่ผลมัน
ครับ
เปลือกมะพร้าวก็จะต้องไปเป็น ที่ก่อไฟให้งัวมั่ง
ครับ
เอาไปจุดไฟไล่ยุงมั่ง
ครับ
แต่ทางสวนณพัฒนันเราเอามาตกแต่งสวนครับ
อืมครับสังเกตนะครับผู้ชม
เอามาทำเป็น กระถางธรรมชาติ
ครับ อืม
ตรงนี้ก็เหมือนกันครับเป็นลูกหิน
ครับ
ดินถมเราขุดหลุมไม่ได้
ครับ
ก็นำกาบมะพร้าวมาฉีก เป็นชิ้นเท่าๆกัน
ครับ
มาดับเรียงเป็นชั้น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 เสร็จก็
อืม
มาปลูกมะละกอครับ
ครับ
เป็นมะละกอเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ
ครับ
ปลูกแนวนอนนะครับ
อืม
ปลูกแนวนอนแต่ตอนนี้ต้นเขาเนี่ย
ครับ
เริ่มตั้งขึ้นมาแต่ว่าจริงๆต้นก็จะอยู่ประมาณนี้
อืมครับครับ
เหตุผลที่ผมปลูกแนวนอนเนื่องจากว่าต้นมะละกอมันจะไม่ต้านลม
ครับ
มันจะเอ็นล้มได้ง่าย
อ๋อให้มันลู่ลมไปด้วยครับครับ
ใช่ทีนี้วิธีการก็คือเราจะปลูกให้ต้นเอียง
ครับ
พอเอียงเสร็จความสูงก็จะสูงน้อยลง
อืมครับ
นะครับเราก็จะให้ผลผลิตที่มากขึ้นด้วยต้นไม่สูงด้วยต้านลมด้วย
อ๋อครับ ครับครับ
ทีนี้ ผมก็มาคิดว่าในเมื่อเราปลูกมะละกอลงแล้วมีพื้นที่ข้างๆอีก
ครับ
ประมาณสัก40 ถึง 50 เซน
ครับ
เรารดน้ำมะละกออย่าให้มันน้ำมันเปลืองเปล่า
ครับ
ก็เอาผักบุ้งมาหว่านเอาไว้
อืมครับ
พอผักบุ้งมันประมาณ15วันถึง25วัน
ครับ
ก็เริ่มทยอยกินได้
อืมนี่ใช่
ก็เป็นตู้กับข้าวที่มีชีวิตหน้าบ้าน
อืมแสวงเลยแสวงโอกาสเลยนะครับใช้ทรัพยากร
นะครับ ครับ
ให้มีความคุ้มค่ามากที่สุดนะครับ
ครับ
อืมได้ครับพี่เกินครับ ไปแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูอะไรต่อครับพี่เกินครับ
เดี๋ยวไปดูแปลงกล้วยด้านในระยะปลูกกัน การปลูกกล้วยระยะปลูกที่แตกต่างกัน
ได้ครับไป
ครับแล้วก็เรื่องระบบน้ำ
ได้ครับเชิญครับไปครับ เอาละครับพี่เกินครับตอนนี้เรามาอยู่ที่จุดไหนครับ
ตรงนี้เป็น
ในสวน อืม
โรงผสมวัสดุปลูก
อืมครับ
ซึ่งในการทำการเกษตรวันนี้หลายคนบอกว่าดินเราไม่ดี
ครับ อืมครับ
เพราะดินเราใช้มาเป็นเวลานาน
ครับ
40-50 ปีเราไม่เคยบำรุงดูแลรักษาดินเลยใช้อย่างเดียว
ครับ ครับ
สวนน้ำมัตตันของผมวันนี้เราเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ
ครับ
เรามีสูตรดินเป็นของเราเอง
อืม
ท่านที่มาอบรมที่สวนก็คงจะได้สูตรดินไปแล้วท่านรู้ว่า
ครับ
สูตรดินเราเนี่ยเหมาะกับพืชทุกชนิดเลย
อืมครับ
ก็วัตถุดิบนะครับ
ครับ
ส่วนผสมหลักก็จะมีหน้าดินแดง
ครับ
นะครับหน้าดินแดง
เอาละครับหน้าดินแดงดูตามไปนะครับ
หน้าดินแดง
ครับ ครับ
กาบมะพร้าวสับครับเนี่ย
จากมะพร้าวสับครับ
มะพร้าวสับ
ครับ
แล้วก็ขี้ไก่แกล
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์
อืม
แล้วก็น้ำหมัก น้ำส้มควันไม้
อืมครับ
ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ครับ
หมักไว้1 คืน
ครับ
ก็นำไปใช้ปลูกพืชได้เลยเหมือนที่เราไปปลูกมะละกอปลูกกล้วยปลูกผัก
อืม อืม เหมือนเมื่อสักครู่ครับอืมใช่
ใช่นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรามีตัวย่อยกาบมะพร้าวของเราเองมีตัวย่อยของเราเองนะครับ
อืม ครับครับเป็นเครื่องย่อยกากมะพร้าวนะครับ อืม
ตัวย่อย ครับ
อืม
เราก็ คือลดต้นทุนแต่ที่เราจะไปซื้อกระสอบหนึ่ง50-60
ครับ
บาทตอนนี้เรามีเครื่องสับเองเครื่องย่อยเอง
ครับ ครับ ครับ
มีกาบมะพร้าวเราเอง
ครับ
ก็ทำเป็นครบวงจร
อืม
นะครับท่านที่มาเรียนรู้ก็จะได้เอาไปใช้ได้ว่าถ้าจะทำแบบนี้ต้
ครับ
องมีให้ครบลดต้นทุนเราจริงๆ
ครับครับ
ครับ
ได้ครับ ดูนะครับพอผลิตอะไรเสร็จนะครับของพี่เกินก็จะมีครับอืม
ก็พอเรามิกผสมเสร็จก็จะออกมาเป็น
อืม
ดินตัวนี้ครับ
ครับครับอืม
อาจจะบอกได้ว่าเป็นดินปลูกเจ้าแรกของประเทศไทยนะ
อืม
ที่มี GPS
อืม
มี QR code ร้าน
อืมครับ
บอกที่ตั้งสวนเรียบร้อยครับ
ครับครับ
แล้วก็มี
ที่อยู่
ตัวผสมบอกอย่างชัดเจนว่าเราใส่อะไรไปมั่ง
อืมครับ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 
นะครับ แต่ที่สำคัญก็คือ เจ้าแรกในประเทศไทยที่มี QR code
อืม
เราตามมาถึงต้นตอได้ว่าดินเราผลิตที่ไหนอย่างไร
ครับครับ
มาดูทุกขั้นตอนได้เลย
อืม
บรรจุถุงละประมาณ9 กิโลครับ
ครับครับ
ก็ดินจริงๆก็จะหนักหน่อย
อืม
นะครับ
อืม
ก็ท่านที่สนใจอยากจะได้สูตร
ครับ
ดินนะครับที่นี่เราแจกให้ฟรีนะครับ
อืม
สวนเราเปิดทุกวันครับไม่มีวันหยุด
ครับครับอืมเป็นข้อมูลดีๆนะฮะแจกให้ฟรีด้วยใครมีความสนใจก็แวะมานะครับครับผมครับ
ครับผมขอบคุณครับ ครับครับ
ครับครับเดี๋ยวไปดูตรงไหนต่อครับพี่เกินครับ
ด้านหลัง
ได้ครับเชิญครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้พี่เกินกับผมนะครับมาในสวนกล้วยนะครับพี่เกินครับเชิญครับ
กล้วยแปลงนี้มีอยู่ประมาณ300ต้น
อืม
ก็ระยะปลูกต่างกัน
ครับ
นะครับแปลงด้านหน้านั้นเราปลูก2x2
ครับ
แปลงนี้เราปลูกระยะ2x3
อืม
ก็แปลงนี้จะออกเครือมาแล้ว
ครับ
95% ก็จะดูก็เครือก็จะมาฝั่งไหนกันอีกเกือบหมดเลย
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
เกือบหมดเลย
อ่าใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เกือบหมดเลยนะครับมาฝั่งเดียวกันเกือบหมดเลยแล้วก็
ครับใช่ครับ
ทุกต้นก็จะมีตัวเลขเห็นชัดเจนอยู่แล้ว
ตัวกำกับเหมือนเมื่อสักครู่ที่พี่เกินบอกข้างทางข้างหน้านะครับครับ
ใช่ จะมีตัวเลขหมดเลย มีตัวเลขบอกหมดเลยนะครับแล้วก็
ครับครับว่าจะตัดวันไหนอะไรยังไงครับพี่เกิน
เทคนิคเราก็คือว่าเหมือนที่ผมบอกเราค้ำกล้วยตอนที่ปลีเขายังไม่บาน
อืม
พอปลีเริ่มบานเกือบหมดก็
ครับ
ให้แต่งทางใบ
ครับ
นะครับเพื่อไม่ให้ใบเนี่ย ไปแย่งอาหาร
อืม
นะครับเราจะไว้ประมาณ8 ถึง 12 ใบ
อืมครับ
อยู่ ที่ขนาดลำต้น อยู่ที่ขนาดเครือด้วย
ครับ
แล้วใบเราก็จะไม่ทิ้งนะครับ
อืม
เราก็จะเอามาทำเป็นปุ๋ย
ปุ๋ยนะครับ
ใส่ในร่องทางเดิน
ครับ
ทำเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเพื่อ
อืม
ทำเป็นปุ๋ยแล้วก็เก็บความชื้นด้วย
อืม
ที่สำคัญก็คือตัวหญ้าหรือวัชพืชจะไม่ขึ้น
อืมครับ
นะครับ แปลงกล้วยหอมจะต้อง โปร่ง โล่ง
ครับ
เพื่อป้องกันเชื้อราความชื้นที่เกิดจากใบของมัน
อืม ครับ
เราสังเกตบางแปลงเนี่ยปลูกระยะชิดไป
ครับ
ก็จะเป็นเชื้อรา
อืมครับ
ใบจะเหลืองเป็นจุดเป็นจุดแต่เหมือนแปลงนี้เราจะไม่เห็นเชื้อราเลย
ครับ อืมครับ
เพราะมันโปร่ง
ครับ
ระยะปลูกเขาห่างด้วยก็คือ2 คูณ 3 เมตร
อืม ครับนี่นะครับเป็นสวนครับครับ
นะครับ แต่อยากจะให้ดูว่าตัวเลขมันมีทุกต้นอยู่จริง
อืมใช่ครับเหมือนที่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาจริงๆในการตัดปลีนะครับแล้วก็กำหนดวันอีก70วันนะครับมาดำเนินการตัด
เนี่ยตัวเลขมันมีทุกต้นอยู่จริงนะครับเนี่ย นี่ ตัวเลข แล้วเครือก็จะมาฝั่งเดียวกัน
เครือ อ่าใช่ใช่ครับ
<laughs> เครือจะมาฝั่งเดียวกัน นะครับ
เป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับอืมใช่ครับ
ครับ สงสัยไหมครับว่าเสานี้ว่าผมมาทำอะไร
อืมใช่ได้ครับพี่เกิน
<laughs> มีทุกร่อง เสาตัวเนี้ย
อืมครับ
เป้าหมายหลักผมคือผมจะปลูกพริกไทยแซมในสวนกล้วย
อืม
ก็คือใช้พริกไทยสายพันธุ์ปะเหลียน
เลี้ยง ครับ
แต่ต้องตัวนี้ต้องห่อหุ้มด้วยซาเลนก่อน
อ๋อครับครับ
นะครับเพราะว่าผมคิดว่าเราให้น้ำกล้วย
ครับ
พริกไทยได้น้ำด้วย และพริกไทยเป็นพืชที่ไม่ชอบแดดจัด
อืม อืม
ชอบแดดลำไร
ครับ
ได้แดดประมาณสัก 50-60% ก็อยู่ได้แล้ว
อืมครับก็อยู่ในร่มกล้วยเลยอืม
เพราะนั้น ตามหลักทฤษฎีเลยครับ
ครับ
ให้น้ำพืช ครั้งเดียว
ครับ
ชนิดเดียวแต่เรามีพืชร่วมพืชเสียมอยู่ด้วย
อืม อืม
ตัวอื่นก็ปล่อยเป็นอานิสงส์ได้รับไปด้วยนะครับแล้วก็พริกไทยเนี่ยเก็บได้ทั้งปี
ครับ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  อืมครับ
ครับผม
อืมเยี่ยมเลยนะฮะถ้ามีใครมีความสนใจนะครับมาหา
ครับ
พี่เกินได้เลยนะครับพี่เกินมีสิ่งดีๆเยอะแยะเลยนะครับเกี่ยวกับการเกษตรให้มอบให้ท่านผู้ชมนะครับและก็ผู้ที่สนใจครับ
ครับ ครับ
ครับต่อไปครับพี่เกินครับ เราไปตรงไหนต่อครับไป
ตัดเครือตัดเครือตัดเครือ
ตัดเครือนะครับเราจะให้พี่เกินนะครับสาธิตในการตัดเครือพอดีนะครับวันนี้เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยครับเชิญครับพี่เกินครับ
วิธีการตัดเครือ ครับ การตัดเครือกล้วยเหมือนที่ผมบอกนะครับก็จะมีตัวเลขอยู่ วันที่2เดือน6นะครับอันนี้วันนี้วันที่
ครับ
5เดือน8ก็เกินมา2วัน ก็
ครับ
ตัดได้แล้วนะครับ วิธี การตัดกล้วยเหมือนที่ผมบอกก็คือเชือกเราจะ ไม่ตัด
ครับ
เราสามารถนำไปใช้ได้ต่อนะครับเพราะว่านี่คือต้นทุน
เรามาใช้ได้ต่อ ใช่ครับใช่ครับ ครับครับ
เพราะนั้นถ้าเราประหยัดได้เราก็ประหยัดเนาะ
อืมครับเยี่ยมเลยฮะ
<laughs> ไม่ใช่ขี้เหนียวนะแต่ว่าประหยัดได้ก็คือประหยัด
พอเพียงครับพอเพียงใช่ครับ เพราะเราสามารถใช้ต่อได้ครับครับ
ครับ
เอาละครับ
ต้องตอดเหล็กออกก่อนนะครับ
ครับ นี่ก็คือย้อนกลับขั้นตอนนะครับตอนแรกก็คือที่ท่านผู้ชมเห็นตอนแรกนะฮะเราพี่เกินจะปักเสาก่อนปักเหล็กก่อนตอนนี้มาถอดละนะครับ
ครับ ทีนี้การตัดกล้วยนะครับ
ครับ
ถ้าเราทำมันคนเดียว
ครับ
นะครับกล้วยเครือไม่ใหญ่เราทำคนเดียวได้แต่ถ้ากล้วยเครืออยู่ที่8 ถึง 9 หวีต้องใช้2คน
ครับ
วิธีการถ้าตัดคนเดียวเรายังไม่ต้องตัดใบจะช่วยพยุงกล้วยน้ำหนักให้ไม่ให้มาฝั่งเราเยอะ
ครับ อ๋อครับ
นะครับแล้วก็มือเนี่ยมาจับ ตัวขั้วหวีอันสุดท้าย
ครับ
จับมาแน่นเลยนะครับเพราะว่ากล้วยเรือนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ15 ถึง 20 โล
ครับ
ก็ ตัดขั้วเลยครับ
อืมปึ๊บ
เสร็จ
น่าจะ
เราก็ไป แช่น้ำ
อ๋อครับไป
เดี๋ยวไปดูการแซะกล้วยในน้ำครับว่าแซะอย่างไร
อืม ไปดูกันครับพี่เกินครับ
ครับผม
นี่วันนี้ได้ครับต่อไปนะครับพี่เกินครับจะเป็นขั้นตอนอะไรต่อครับ
หลังจากที่เราตัดเครือเสร็จนะครับก็ให้นำกล้วยตั้งเครือเนี่ยมาล้างน้ำก่อน
ครับ
นะครับเดี๋ยวไปดูการล้างน้ำเสร็จการแซะกล้วยในน้ำแซะอย่างไรไม่ให้กล้วยเสียหายแล้วให้กล้วยเนี่ยออกมาสวยนะครับไปดูกัน
อืม ครับได้ครับชมนะครับเชิญครับชมตามมาครับ เชิญครับ
หลังจากที่ตัดเครือเสร็จก็
ครับ
ให้มาทำความสะอาดกล้วยเครือกล้วยก่อนนะครับปิดเกสรออกก่อน
ครับ ครับ
เกสรนี้ถ้า ติดไปในถุงก็จะไม่สวย
อืมครับ
นะครับแล้วก็มันจะมีลูกแตกลูกตำหนิอยู่ เราก็จะตัดออกนะครับ
ครับ
การแซะกล้วยที่ถูกต้อง ทำไมต้องแซะในน้ำ
ครับ
น้ำจะเป็นตัวช่วยไม่ให้กล้วยนะช้ำสองยางกล้วยที่ออกมา
อืมเป็นตัวพยุงนะครับ ครับ
มันก็จะไม่ไปโดนลูกกล้วย
อืม
ทำให้ผิวกล้วยสวย
อืมครับ
นะครับ ทีนี้การแซะจะมีมีดแซะกล้วยโดยเฉพาะ
อืมเฉพาะของเขา
บางคนที่ผมดูแซะมีดเข้าตัว
ครับ อืม
ถ้าพลาดโดนท้องโดนพุงเพราะฉะนั้นการแซะมีดต้องออกข้างนอก
อืมครับ อืมครับครับ
นะครับแล้วก็จับหวีกล้วยให้แน่น
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็มีดสอดเข้าไปที่ระหว่างหวี
ครับ อืม อืม
น้ำจะเป็นตัวช่วยลดแรงกระแทก
ครับกล้วยจะได้ไม่บอบช้ำ
กล้วยไม่ช้ำ
ครับแล้วก็ทำให้
ผิวจะสวย
ผิวสวยราคาก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับครับ
ราคาดี ใช่
ไม่มีตำหนิครับ อืม อืมนี่คือการแซะกล้วยนะครับ ครับนี่ได้แล้ว
เห็นไหม
ได้แล้ว
ลองถือดูครับนี่หวีใหญ่ๆเลยนี่หวีนี้
ครับ โอ้ครับ ได้เลยอย่างนี้ครับพี่เกินครับลักษณะแบบนี้เราจะมีพ่อค้ามารับเลยใช่ไหม
นี่ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับมี
ก็เราขายเป็นกิโลนะครับขายเป็นกิโลครับผม
อ่าครับ อืม ครับครับครับนี่ก็คือวิธีการแซะกล้วยนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาตั้ง
ครับผม มาวางไว้บนที่ใบตอง
โอเคครับแล้วก็
เพื่อ
แล้วอย่างนี้ปุ๊บก็จะมีพ่อค้ามารับเลยใช่ไหมฮะ
การวางต้องวางวางฟ่อมไว้
อ๋อครับ เพราะว่าเขาจะได้ของเขา
ไม่ช้ำก็ไม่ช้ำด้วย
ครับ อ๋อฮะฮะ
ครับผม ครับ
อืม
เดี๋ยวพี่เอาแป๊บเดี๋ยว
อืม ครับ
ทีนี้
ครับ
วิธีการแพ็ค กล้วยเพื่อส่งลูกค้า
ครับ ครับ
พอเราแซะออกมาเป็น หวีแบบนี้เสร็จ
ดีเรียบร้อยแล้วครับ
นะครับก็ ให้นำมา ใส่ถุงขนาด12 คูณ 20 12 คูณ
อืมครับ
20นะครับ
อืม
12 คูณ 26ใหญ่ไป9 คูณ
อืม
18เล็กไปต้อง 12 คูณ 20 ใช่
อืม ก็ขนาดกล้วยเรานี่จะรู้เลยนะครับว่าขนาด
แล้วก็เวลาเราใส่
ครับ
ให้ใส่ด้าน ปลายหวีเนี่ยเข้าไปด้านใน
ปลาย ครับ อ๋อฮะ
นะครับเพราะว่าเวลาลูกค้าเขาเอาออกมันจะออกง่าย
อืมครับครับ
แล้วใส่แบบนี้เสร็จนะครับไม่ต้องผูก
ครับ ครับ
ให้พับ ไว้แบบนี้
อืม
นะครับเสร็จแล้ว
นี่เอาจบแล้วเออแล้วเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีลูกค้าหรือคนที่มีความประสงค์ที่จะทานกล้วยจะมารับเองเลยรู้กันอัตโนมัติเลยนะครับอืมครับครับครับ
มารับ ใช่ใช่ ใช่ครับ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 
ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราดำเนินการ ตัดเครือกล้วยอะไรเรียบร้อยแล้วเป็นหวีอะไรหมดแล้วเนี่ยที่พี่เกินบอกนะครับ
ครับ ครับ
พี่เกินครับนี่เรามาตั้งขายแบบนี้ปุ๊บก็จะมีลูกค้าประจำแล้วก็ลูกค้าที่สนใจมาตลอดเลยใช่ไหม
ครับ ครับ
โอ้มาแอบเห็น อะไรนะครับอืม
นี่ครับ เป็นรางวัลชนะเลิศอันดับที่2การประกวดกล้วยหอมทอง
อืม
ของมหาลัยทักษิณนะครับเมื่อเดือนที่แล้ว
อืม อืม
กล้วยจากสวนเราคือไม่ห่อเครือ
อืม
ไม่ห่อเครือเนื้อจะเหลืองสวยแน่นเหนียวแล้วก็มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์นะครับ
อืมครับ
แต่ของที่อื่นก็จะห่อเครือ
อ๋อครับครับ
ผิวก็จะขาวสวยแต่ว่า
อืม
รสชาติเขาจะไม่ค่อยหวาน
อืม
แต่เอกลักษณ์ของสวนณพัฒนันเราก็คือ เราไม่ห่อเครือจริงๆ
ครับครับ
แต่กล้วยเราหวานหอม
อืม
แน่นเนื้อไม่เละนะครับก็เลยได้อันดับที่2
อืม โอเคครับหลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมครับที่พี่เกินมาดูนะครับก็จะบรรจุถุงนะครับแล้วก็มาชั่งกิโลนะครับแล้วก็จะขายตามเป็นกิโลตามที่พี่เกินเคยบอกไว้นะครับว่ากิโลละกี่บาทนะครับประมาณนี้ครับ
ครับผม ครับ เรา จะมีเชลฟ์
อืม
วางหน้าร้านเราเอง
อืม
หลังจากที่เราเซะเสร็จก็มาชั่งกิโลใส่ถุงนะครับเหมือนอันนี้3
ครับ
กิโล 1 ขีด
ครับ
เราขายโลละ25 บาทก็ตกอยู่77
อืม
บาท
อืม
ลูกค้าประจำมาเราก็เอาแค่70 บาท
เอาครับครับประมาณว่าครับ 25 บาท
ลูกค้าประจำ
ครับครับ
นะครับ
ราคาก็ลดหลั่นลูกค้าประจำอะไรต่างๆก็มีความสนใจมาได้เลย
ใช่ใช่ ก็มีให้เลือกตั้งแต่กล้วยคือกล้วยทางสวนเราจะไม่บ่มจะไม่ใช้แก๊สก็คือเราตัดกล้วยสุกที่
อืม ครับ ตามกำหนดเวลาของเราครับ
70 วัน กล้วย70 วันก็คือจะตัดเสร็จก็จะอยู่ประมาณ3 ถึง 7 วันก็จะค่อยๆทยอยสุก
โอ้ครับครับครับ
เกษตรกรก็จะกินได้ทัน แต่ถ้าใช้แก๊สบ่มเนี่ยจะกินไม่ทันสังเกตว่ามันจะเริ่มสุกทีละลูกเอง
อืม
วันนี้ลูก
ทยอยทยอย
วันนี้สุกลูกนี้กินลูกนี้พรุ่งนี้สุกลูกนี้ก็กินแต่ถ้าเราบ่มแก๊สสุกพร้อมกันทั้งหวี
อ๋อครับ ใช่ใช่
<coughs> ก็จะกินไม่ทัน
กิน กินไม่ทันครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ <coughs> เพราะนั้น สวนเราเลยไม่บ่มแก๊ส
อืม
ตัดกล้วยสุกเต็มที่แก่ธรรมชาติแล้วก็
ครับ
เกษตรกรหรือลูกค้าที่ซื้อไปสามารถบริโภคได้ทัน
อืม
กล้วยไม่เน่า
เยี่ยมเลยครับนี่เป็นครบวงจรของเรื่องกล้วยหอมนะครับตั้งแต่การปลูกนะครับไปเป็นการผลิตดินการอะไรต่างๆแล้วกลายเป็นสวนตามที่พี่เกินบอกตั้งแต่แรกเลยนะฮะ
ครับ ครับ
นะครับก็วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่เกินมากนะครับที่มอบสิ่งดีๆให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ใครที่มีความสนใจนะครับผ่านมานะครับเดี๋ยวจะมีชื่อร้านและเพจของร้านให้ในตอนไลฟ์ไปด้วยนะครับ
ครับ
มีความสนใจก็ติดต่อพี่เกินได้เลยที่นี่เก่งอย่างนะครับพี่เกินจะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ได้ได้ ครับ ฟรี
ทุกคนให้ความรู้เป็นคนดีมากๆเลยให้ความรู้กับท่านผู้ชมและผู้มีความสนใจนะครับขอบคุณพี่เกินมากนะครับวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ ครับครับสวัสดีครับ
ครับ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 
ครับท่านผู้ชมครับปัจจุบันนะครับก่อนจะจบนะครับเดี๋ยวได้เจอพี่สาวนะครับแฟนของพี่เกินนะครับเดี๋ยวมีเจอร้านกาแฟด้วยมีอะไรที่แนะนำให้ท่านผู้ชมหรือผู้ที่มาความสนใจจะมารับประทานเชิญครับมีอะไรครับ
ที่นี่นะคะจะเป็นเมนูหลักนะคะ ซึ่งนำผลผลิตจากกล้วยหอมที่สุกแล้วแบบสุกเยอะๆอะค่ะ ก็เอามาทำเป็นไซรัปเป็นกาแฟ
อืม
ไซรัป น้ำ
อืม
กล้วยหอมทองด้วยค่ะ
น่ามาชมกันนะน่ามาชมและน่ามาชิมกันนะฮะครับก็ในส่วนของการไลฟ์ผ่าน
ก็เป็นเมนู
Facebook โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับ วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับบ้านสวนณภัสนันท์และก็พี่เกินและก็ภรรยานะครับที่นำทั้งผมและท่านผู้ชมนะครับมารับชมสิ่งดีๆที่มีมากมาย ในวันนี้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ผ่านไปด้วยดีนะครับก็ขอขอบคุณอีกหนึ่งครั้งนะครับพี่เกินและก็ภรรยานะครับวันนี้จิตอาสาของกองพันทหารช่างที่ 401 กองพลพัฒนา4นะครับก็ขอยุติการไลฟ์ผ่าน Facebook โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ